มันเป็น อู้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 
เอาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ไม่ยังเนี่ยพี่น้องเอ้ย ใจยานคักแท้โอ้ยมายามเบ็ดครับผมปอด โอมเอ้ยเดี๋ยวใส่บุญมาหำ มันหยังล่ะพี่น้อง สีดำขาวครับผมโอ้ยยาน
สามเหลี่ยม
หำไปขึ้นรถขึ้นรถ โอ้ย
สามเหลี่ยม
ตายานตายาน ให้หมดพี่โอมคนกิ้งลูกงูตัวหันครับพี่น้อง มาหัวเคียงหน้าแล้วครับดังไฟ แล้วก็ไปยามเบ็ดเนาะหำเนาะ
ครับ
ให้มันติดก่อน จำทางได้ปะ
ได้
ใส่เรือนเท่าก็คือเรือหน่อยจ้ะเขาต้องคุดอีกแล้ว
เขาเทบ่หมดโอ้เขาเทไปหลายเลย
เขาลืมมาม่ามันบอก
อืม
แนมทางเด้อ
ไหน
ทั้งพี่ทั้งพี่เออทั้งพี่ หาอยู่หากินพี่น้องว่าจิบมานบ่ หรือว่าจะเป็นยังไง
งั้นอู้ปลาตัวใหญ่ปลาคอปลาคออู้ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ไห้ โอ้โหหามลงค่อยๆลงค่อยๆ
อู้อู้ตัวใหญ่ อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวเด้อยกขึ้นมายกขึ้นมายกขึ้นมา เดี๋ยวซ่าซ่าซ่าเบิ่งให้พ่อเบิ่งก่อนเป็นป้ายัง
ปลาดุกปลาดุกเห็นหัวมันอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวหักอันนี้ก่อนให้พ่อหักอันนี้ก่อน
พอดี ผมมาแล้ว
เอาหำ มา อมสบุดดึงปากถอนไปออกมา
มันเป็น อู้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 
เอาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ไปพี่ลากไปลากไป อุ้ยพ่อไอ้แม่ พี่น้อง
ไปเถอะแบตมาก่อน
เดี๋ยว มาไปมาเดี๋ยว หำถือนี่ครับพ่อก่อน
สามหลังบ่ติด
จึง
โอ้ my god
โอ้ พ่อไอ้แม่ เบิ่งป้าไว้เด้อ ฟังเลยหำ พ่อแม่
ปลาตัวใหญ่แห้ง
เละดุกนา นี่
ยังกิน หมดกัดอีก
เอาย่างสองรอบเนาะ
ครับ
ให้หมด
อย่างดี
โอ้หลังนี่พี่โอมใส่กันบ่
พอใส่
พอนะ
พอใส่แถมหมดเลย
โอ้หาอยู่หากินครับผมพี่น้องยามดึกๆยามดึกๆตรงนี้แหละเบิ่งวิธีใส่ไว้
พอใส่ถึกหลังเลย
ถ้ามันถึงเวลากินมันก็กินได้ครับ แม่นบ่
แม่น
ถ้าเวลามันบ่กินมันก็บ่กินได้ เป็นช่วงของมันตัว อ่ะ
ใส่ เสียบ
ปักมังเก้าปักมังเก้า
ถ้าปุ่นน้องสองมือเราคือบ่เห็นเลย แบต
เดี๋ยว
ไป เนี่ยสองมือเราบ่มีปลาดึงเลย
คือหงแง่เบิ้ง
บ่มีปลาดึงเลย
เดี๋ยวพอไปเบิ้งก่อนเด้อ
ตามหลังมาบ่มี
ผมไทยนี่เด้อ ปลามันจะขึ้นที่นี่ เหยื่อมืด เอามันคือกองกองมาที่ เดี๋ยวไปน้องผมจะใส่จุ่มกันไว้ ปลามันอยู่ไกลกันนะครับ มองนี้มันยังยากพด หามมาตรงแง่งไปทั่วทีบทั่วแดน ยังจะพอใส่เหงื่อ ตอนพอใส่เหงื่อพอ ใส่จุ่มกันไว้ หาอยู่หากินเอาเนาะ2 3 4หลังไปครับ นี่ครับพ่อหามยางก่อนเลย เขาต้องขุดไม้เลย เนี่ยพ่อดอกเวทยังดีถึง16หลังพุ่น ครบบ่ ครบแล้วเนาะ แม่นบ่
หก
ทำไอ้สุดเก่าหรือสุดใหม่นี่
ก็ได้
นี่ไหม
ไม่วะ
แม่น
บ่อ๋อคือ ไม่
สุดใหม่ว่าแต่สุดเก่าเสือสีน้ำเงินบ่
อันนี้สีม่วง
วางแรงไหม
วางแรงเหรอ
ครับ
น่าจะสีน้ำเงิน
เดี๋ยวคุดเนื้อก่อนครับพี่น้อง คุดเท่านี้แหละ หาอยู่หากินกับลูกไส้ครับผม ว้า บรรยากาศยามคืนยามแรงครับผมสการเงียบไหมครับผมทุกมือนี้ บ้านนอกบ้านหน้าเฮาก็ยังคือคืนอยู่ครับผมบางหม่องได้ยินข่าวว่าบ้านไก่เรือนเครื่องผมอยู่ข้างๆมาแต่เหตุงานครับผม เบ็ดเสร็จเสียงไปเลย หามยางมาก่อน เดินไป เดี๋ยวพอปิดรั้วโอมเดินไปเบิ่งเบ็ด ว่าได้เชื่อมรั้วเลยครับ ให้เพิ่นมาตัดหญ้าให้ สู้จริงบ่หำ มีเหยื่อบ่ เดี๋ยวพอเบิ่งน้ำมันนี้ก่อนมีน้ำบ่ บ่มี สามคันบ่ติดนะ
หมดเลย
ไป
นี่สอดประกอบ
มีเหยื่อบ่สั่น
แล้วไม่ยังตัวใครบ่ บ่ติดแล้วมีเยอะแต่เดี๋ยว
เฮาก็ต้องเปลี่ยนเหยื่อไว้เนาะครับผม มีเหยื่ออยู่
แสดงว่ามีต่อได้ละ
ไปเอา
สองคันนั่นเนาะ
นี่ปลาแท้ๆบ่นี่มันจมไปเนาะ
ติดใหม่ซ้ำ ปลาหลากไปติดใหม่บ่
ขาดปากที่หัวมันจมอยู่ ถือ
ยังบ่ตาย
เอาครับถือไว้พกไป
ยังบ่ตายนะ โอ้ยนึกว่าตาย
นี่จับนี้จับนี้เออ
โอ้กระดิ่ง
โอ้มันพี่น้องเอ้ย เอาขึ้นไปแล้ว4ตัวช่วงเย็น อันนี้ก็2เออดูหน้าตัวนี้ เหลืองตัวนี้
บ่แม่นดุกเลี้ยงเนาะ
โอ้ เอาแย่งมันใหญ่พอบ้าง
โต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 
เจอเงือใหม่ไปสิมันถึกดีแต่เลยครับ
ฮะ
ถึกเงือใหม่ไปสิมันถึกดีเลย นี่ใส่เงือสินี่ให้หางมันดิน
ก็เหมือนที่องค์ใส่ตอนนั้นเอง
เฮาก็มาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนากับบรรยากาศเสร็จแล้วมันมีความวุ่นวายกับเฮาแต่ว่า
นี่องค์คือไปถ่ายเพาะใส่นี่
ฮะ
เมื่อกี้ถ่ายมองนี่นึกว่าถือเพาะ ติดเฉยเลย
มันบิดเอ็นมันเลยประกาศเสือกเอ็น
ตัวนี้
เอาแบตออกจากหัวพอไหมเอาแบตออกจากหัวพอเลย
สองตัวผ่านไป
สองตัวแล้วครับ
ถ้ารวมกับตัวอยู่บ้านก็เป็น8
บ้า ได้ไป4เด้มันบอก
อยู่บ้านบ่ตัวเก่าตัวเก่าน่ะพี่ห้าอันนั้น
4 5 6ตัวนี้ เอาบ่นับตัวเก่านับเอาเฉพาะวันนี้วันนี้
เอาบ่
ยังเบิ่งกระสัง
มันใส่อยู่นะ ไม่ใส่ต้องใส่ห้าเปลี่ยนเป็นใส่ฟังพุ่น
ใส่อยู่ บ่แม่นใส่อยู่บ่
ห้าเปลี่ยนใส่ฟังพุ่นแม่นบ่
นี่เด้ขนาดดูมั้ย
บ่
เฮ้ย
หรือติด
งานนี่อยู่ครับยกกันมั้ย ป้ายเปียกๆกัน หักเลยเดี๋ยวพอใส่เนี่ยขึ้นมาเดี๋ยวพอใส่เอง
ต้องใส่ดึงแหงโพด
รุดปากเนาะครับเนาะ
นี่เพาะติด
เฮ้ยเฮ้ยฮัม
ไม่ไม่ไม่ ไม่แล้ว
เฮ้ย
นั่นไม่เมื่อกี้มันกระโดดเมื่อกี้มันอันนี้มองนี้เลย
มองได้
เนี่ยไม่นี้เลยเมื่อกี้เห็นมันกระโดดไม่นี้เลย
ไม่พุ่นนะ
ไม่นี้ไม่นี้ไม่ลังนี้ ติดปะติด
อู้ปะโค
มาคอนะ
ปะโคปะโค
ว้าว
โอ้โห มันปวดไหมครับ
เดี๋ยวมันติดมองไหนติดในปากเลยนะ
ปวดได้ปะ สองไหนเดี๋ยวพอปิด กล่องก่อน เป็นจะได้ลาม
ฝนหยุดใหม่แล้วไหม
เหงื่อเรือ
เพราะ ฝนหยุดใหม่แล้ว
ไป
ไปเอาหลมกันบ่
บอกก็พยายามเลยวะ จักเหล่าจักขั้นเหล่า
ที่สองไป
12นับต้นนะปุ่นน้ำ4 12
นับแล้วนับแล้ว
นับเลยป่ะ
นับแล้ว
อมเนี่ยมาข้างเด้อ ยังแย่งข้างๆว่าจะบ่เห็น ตรงนี้มีบ่
มันอะไรดีค่ะคุณ
แบตบ่แจ้งครับพี่น้องโอ้ยพาลูกทุลักทุเลเลย ใส่ บ่แม่นใส่อยู่บ่ฮัม พอได้ยินเสียงที่ว่ามันตุ่มตามตุ่มตามไหม
คันมัน
เป็นเท่าไหร่
เป็นคันที่13
โอ้ยเยอะเลยอยู่ ใส่นี่ ใส่ได้ปะ
เหลืออยู่เลย
เดี๋ยวพอใส่เองก็ได้ อะไรเงี้ยครับ โอ้เท่าลื่นมาคูณเหงื่อมาเนาะ
ครับ
ตัวอยู่บ้านไหนยักตัวเฉพาะมันยงเสาโค้งแรง4
สี่
5 6 7
คิดแล้ว
ตัวใหญ่เลยเนาะ
ตัวใหญ่
แล้วเลยเนาะ
แสบเลย
แล้วแรงเลยเนาะ
บ่คิดว่าตกบ่คิดว่าใส่เบ็ดมองนี้สิได้ปลาคอเลยนี่
ว้าย หมานทันแล้วเดี๋ยวปะโก เอาไปลองเดี๋ยว ย่างใส่เหยื่อกันเด้อ
นี่ นี่เด้ ตาเหลือก
บัวลอยครับไป
โอ้ยพี่แม่ยังสั่งพี่แม่ตาเหลือก
ลุงแนมสิแหละ ลุงแนมก้นแล้วก็ตากวง คนตายครับตาย3 วัน 7 วัน เขายังรู้ตัวนะว่าตายเนาะ เวลาพาสวด ทีนี้อยู่มา7 ปีแล้วยังไม่รู้ตัวอีก ไปพี่พง ไปเบิ่งเวทคันนี้ครับยังออกนางน้ำ
ฝั่งนี้ไม่ต้องมือนะ
บอพอแล้วนั่งเข้ากับนั่งแต่เบิ่งในนี่ก่อน ลงเลย แถวนี้กันเพราะว่าบ่มีหยังกับบ่มีหยังดอก เดินก่อนผู้ใหญ่หมาไม่กัดดอก แถวนี้บ่มีหมาดิ เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวกัน แง่มึงเทิงๆกับหัวหรอมั้ง
น่าจะสิมีคันปลาหมูกังหมดเลย
ลงไปเบิ่งวะ
มันก็เลยสิได้ยำชัดๆ
ไป
อ่ะมือติด เจ้าไหนว่าสิป้าอยู่หมองนี้หน้าคันหนึ่ง
กันดิ หามาออกมาเสียบกันดิยกเบิ่งยกคันนี้เบิ่ง บ่ไหมเนาะ คันนั้นดิ คันที่อมเสียบตรงนี้ไหม อ้าวหาย อมเสียบบ่ลึกแท้เลยเพราะว่า มันจะไม่ฉี่เด้เนาะ
หนึ่ง
หนึ่ง เดี๋ยวสองสาม
สอง สามเท่านั้น นี่คือสาม
เอางานเข่าแล้ว น้องงานพอเป็นคนเสียบมันวะ
แมน
พอว่าแล้ว
ว่าแล้วพอเสียบ
รุดไปทางใดเนาะเนาะ
มันก็ว่าอยู่มันสิเอ้ยบ่แม่น มันก็ว่าอยู่มันสิมีคันอยู่หม้องกลางคันหนึ่ง
มันสีกันได้อยู่นี่ จุ่มกันอยู่ โอมนี่โอมสินั่งเสียบตรงนี้ นี่
นี่อ้อมสิเสียบเนี่ยอ้อมสิลงไปลึกประมาณนี้หน่อยหนึ่ง
แม่นป้ายเบ็ดมันบ่แม่น
เอาแม่น อ๋อ อิหยัง เมื่อกี้อีหยัง อ๋อแมง
แม่น
ตกใจหมด
อู้เบ็ดหายกันนี่พี่น้องผม เดี๋ยวพอยกงาใหม่เพิ่งเด้อห้ามเกี่ยวงาใหม่
ครับ
นี่ครับผมเบ็ดหาย2คันครับจอดเด็ดโอ้งานเขายังแรงเลย หาไม่หลบอยู่ได้พอเหี่ยวกันเด้อหามเด้อ เอาถือไปได้ไหม ให้พอดังไฟก่อนไหมวะ
ตอนนี้มันอาจจะ นิดดิ
ผลงานค่ำคืนนี้กับพี่น้องผม โอ้โห